เชิญท่านทัศนาถึงเวลามอบความสำราญทูลไทยบางระจันมอบผลงานตระการตาศิลปะโบราณนำวันการพัฒนาผู้ชมให้สมญาสมนามว่าเจ้าชายลิเก เด่นโด่งดังต้องสร้างความดี หน้าเวทีต้องมีเสน่ห์ ต้องสืบสานตำนานลิเก สมคะเนคู่ฟ้าเมืองไทย ด้วยน้ำงานเป็นของทุกท่าน แต่ผลงานเป็นของเจ้าชาย เราประยุกต์ทุกๆสไตล์ ทันสมัยถูกใจผู้ชมให้โชคดีให้โชคดีให้โชคดีมีความสุขให้โชคดีมีความสุขรู้จักสังคม เชิญพี่น้องทั่วแดนและแฟนๆที่มีอุดมแม้ท่านถูกอารมณ์หาไปชมตรงนั้นขอเชิญจะแสดงให้ดูอายรับอยู่ท่านผู้เจริญเจ้าภาพเราสรรเสริญเจริญเจริญมั่งมีเงินตรา เด่นโด่งดังต้องสร้างความดี หน้าเวทีต้องมีเสน่ห์ ต้องสืบสานตำนานลิเก สมคะเนคู่ฟ้าเมืองไทย ด้วยน้ำงานเป็นของทุกท่าน แต่ผลงานเป็นของเจ้าชาย เราประยุกต์ทุกๆสไตล์ ทันสมัยถูกใจผู้ชมให้โชคดีให้โชคดีให้โชคดีมีความสุขให้โชคดีมีความสุขรู้จักสังคม เชิญพี่น้องทั่วแดนและแฟนๆที่มีอุดมแม้ท่านถูกอารมณ์หาไปชมตรงนั้นขอเชิญจะแสดงให้ดูไอรับอยู่ท่านผู้เจริญเจ้าภาพเราสรรเสริญเจริญเจริญมั่งมีเงินตรา
มีคุณภาพ ความพร้อม เป็นเป้ารอม ของจอมราช เป็นผู้นำ ตามอำนาจ ความคิดแข่งขันทุกข้อ ดวงใจ มีราม ความรัก คิดหนัก ภาคินี อยากเกี่ยวดอง คลองคนดี ทุกวินาทีไม่ท้อ
ทหารเดโช ใจถึง ชื่อเสียงผมจึงเจิดจ้า วินัยอำนาจ ชาติศาสนา เธอทูลศรัทธาไม่งอ
ในนามขุนพล ภูวเดช นักรบ มีเกรดระดับ หากใครพยอง มันต้องย่อยยับ ทุกเมืองต้องดับย่นย่อ
ต้องเข้าประกบ ประจบใจ ได้หรือ ไม่ได้ เสี่ยงดวง จะต้องสำเร็จ รุร่วง จะต้อง ตักตวงเป็นต่อ มีความพร้อม จอมจักรพรรดิ ทุกอย่างสัมผัส เพียงพอ
เดโชถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ขุนพลภูวเดชกราบถวายบังคมพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
ความสุขจงเป็นของเจ้าทั้งสอง
พระเจ้าค่ะ
ณแผ่นดินมิลคะ ยังมีกษัตริย์ ผู้ที่นั่งช้ำใจเรื่องความรัก เมื่อครั้งอดีต ข้าได้ไปร่ำเรียนวิชา อยู่ที่สำนักดาบ มีสหายรักคนหนึ่ง นามว่าดาราทอง เราเป็นสหายรักกันมาก แต่ข้าเอง มีความรักกับหญิงสาวคนหนึ่ง นามว่าภาคินี ซึ่งเป็นลูกสาวของราชครู หัวใจของข้าทั้งสี่ห้อง มีใจปฏิพักษ์รักภาคินีแต่เพียงผู้เดียว แต่ถึงเวลา ข้าพเจ้าเสด็จกลับสู่เวียงวัง หมายอยากจะสู่ขอกับภาคินี แต่แล้ว ข้าก็ได้ข่าวมาว่า ภาคินี มีใจรักอยู่กับดาราทอง แล้วบัดเดี๋ยวนี้ ได้อยู่กินเป็นสามีภรรยากัน แต่คนอย่างข้า อยากจะรู้จักปากภาคินีเพียงผู้เดียว ว่ารักดาราทองจริงหรือเปล่า เจ้ามีความเห็นว่าอย่างไรบ้าง
กระหม่อมคิดว่า ความรักในครั้งนี้ หากพระองค์ท่านจะไม่สมหวัง มีทางเดียวเท่านั้น จัดการดาราทอง แล้วชิงตัวภาคินี กระหม่อมคิดว่าพระองค์ท่านคงสมหวังอย่างแน่นอนพระเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้น เจ้าเดโช
พระเจ้าค่ะ
พร้อมด้วยกับเจ้า เตรียมกำลังกองทัพให้พร้อม วันนี้ข้ามหิทธา จะเคลื่อนแสงยานุภาพ สู่แผ่นดิน ของไอ้ดาราทอง
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
สั่งทหารยกโยธาไม่ตาไปฆ่ามันจะประโคมเข้าโรมลันกูจะฟันให้บรรลัย แก้แค้นที่มันแสนทนงศักดิ์มึงมาคนรักที่ผักไซวันเดียววันนี้มึงต้องตายกูจะฆ่าให้ไว้ชีวา
เชิญพระองค์พระเจ้าค่ะ
ช้าก่อนเพคะ เสร็จพี่ อย่าพูดพาน กับท่านพี่ เอ่ยสา วันนี้ตอบน้อง ที่ยกแสนยา ท่าพยองรีบตอบสนองไปไหน จะก่อเรื่องเมืองไทยเรา เมืองไทยเมืองเขา เมืองขึ้น หรือ จะไปแย่งเมืองอื่นจะ ต้องขัดขืนขัดขาน จะไปไหนเพคะ เจ้าพี่จะยกทัพโยธา ไปแข่งข้า ใครกัน ทรงได้โปรดเพคะ
ขอออกคำสั่ง ใช้สิทธิ์ เจ้ามา ทำผิด ไม่กลัว ขอชี้ชะตา ของตัว อย่าทำไม่กลัว กากัน ความคิดย่อยยับ อัปยศ สมควร รับโทษลงทัน พระสุคน
เพคะเสด็จพี่
เจ้ากล้าถือดีอย่างไร มาขวางหน้ากองทัพพี่
เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่มีอะไร ทำไมเสด็จพี่ไม่เคยบอกหม่อมฉัน ซึ่งหม่อมฉันเนี่ย เป็นพระคู่มั่นของเสด็จพี่ หม่อมฉันก็อยากจะรู้ ว่าเสด็จพี่จะไปไหนมาไหน
เจ้าเป็นเพียงคู่มั่น ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ ในเมื่อเจ้าอยากจะรู้ พี่ก็จะบอกให้เจ้าได้รับรู้ ที่พี่ยกกองทัพ พี่ต้องการตามหาความรัก พี่รักหญิงสาวคนหนึ่งนั่นคือภาคินี พี่ต้องการภาคินีกลับสู่แผ่นดินมิราคะ
เสด็จพี่ เสด็จพี่ทำอย่างนี้ มันหักหามน้ำใจของหญิง เสด็จพี่มองไม่เห็นความรักของหญิงเลย ถึงยังไงก็แล้วแต่ หม่อมฉันไม่ให้เสด็จพี่ไปอย่างแน่นอนเพคะ
รสุคน เรียกพี่ไปซะ ไม่เกี่ยวกับเจ้า
หม่อมฉันไม่ให้ไป
พี่บอกให้หลีกไง
ให้หม่อมฉันตายซะดีกว่า
บอกให้หลีก
ใจเย็นก่อนพระองค์ท่าน
ได้ ในเมื่อเสด็จพี่ต้องการอย่างนั้น ความตายเท่านั้นแหละ ที่จะแยกความรักของหม่อมฉันได้ถ้าอย่างนั้นก็อย่าอยู่เลยเราตายพร้อมกันเลยนะพี่
เจ้าทำอะไร
เสด็จพี่
ไป
หม่อมฉันไม่ไป
ไป ไป
หม่อมฉัน
บอกให้ไป
พระองค์พระเจ้าค่ะ
ไม่ไป
ใจเย็นก่อนพระองค์ท่าน
ไป
พระองค์ท่าน
พี่บอกแล้วไงรักทุกคน อย่ามาขวางหน้าพี่ ทหาร
พระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ
เก็บศพรบทุกคนซะ แล้วก็เคลื่อนแสงยานุภาพ สู่แผ่นดินไอดาราทอง
พระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ
ภคินี
เพคะเจ้าพี่
เจ้าน่ารักสม่ำเสมอ ดาราทองไม่อยากไปไหนเลย คู่สร้างคู่สม ชมมีเสน่ห์ไอ้คุณโอเคเป็นบุพเพเหมือนบุญนำพา เมื่อได้มาพบประสบสายตาสมเจตนา คาถามัดใจ
เหมือนเป็นสอนศิลป์ที่มาอินกันที่เธอและฉันมีสัมพันธ์ระหว่างชายพบคนปากหวานที่อันตรายที่มาไว้ไฟ กลัวใจไม่จริง
คำมันสัญญาเทวาเบื้องบน บันดาลดลให้สองเรารักกันทุกสิ่ง บอกไอเลิฟยูสมเป็นคู่คิง ปึงปังปังปิง กุ้งกิ้งนานๆ
คอมเมนต์ใจชายคู่ใจคู่จินคู่เลิฟคู่ศีลคู่ชินใจฉันคำมั่นสัญญา เทวาประทานรักกันนานานชั่วนิรันดร
เริงสำราญเทพพิมานสวรรค์อวยพร เนื้อคู่กัน ฟ้าบันดาลมาเจองามงอน
ซึ้งใจ นานต่อไป ห้ามอุทธร รักมีตำนานตลอดกาลทุกขั้นตอน
รักษามัคคี ทำดีเพื่อพ่อ รอเป็นอนุสรณ์อยู่อย่างพ่อเพียงที่เรียงแน่นอนดังคำพ่อสอนที่พ่อบอกมา
พ่ออยู่ในใจ คนไทยทุกคนสวรรค์เบื้องบนคุ้มครองรักษา
ที่มอบชีวิตให้ภรรยา และพระราชาพ่อภูมิ พล นะ แผ่นที่ ดารา ทอง เมื่ออยู่เคียงน้อง ภาคินี ชื่นชีวันนั้น วันชีวี รักปราณี นอบน้อม เปรียบพี่เป็นเทพประธาน งามทุกด้าน เทพธิดา พี่มี อำนาจวาสนา รัก นำพาง เปรียบผม รักในโลกโชคของรัก พี่คอยฟูมฟัก ตามฟอร์ม
รับตำแหน่ง ภาคินี พระมเหสี กษัตริย์ มีความสมบูรณ์ คุณสมบัติ และ ปฏิพัฒน์ ความพร้อม รักหน้าที่ มีต้องทำและตามผู้นำสนอง มอบความซื่อ เส สองเป็นการนำลง เบาลอม หนึ่งคือน้ำตามสมัย เราคือดวงใจ เจ้าจอม
ด้วยความสุขดื่นดาด หลวงลาดภักดี ทหารเทียบที่ดาราทอง ด้วยภาคินี ศักดิ์ศรีเป็นน้อง ไม่เคยบกพร่อง เพียบพร้อม
สม เป็นชายใจทรชน
สม
นามนพ พระดลเก่งกล้า คอยปกปาก อารักขา เป็นคำบัญชาเจ้า จอม คำว่าชาติ ศาสตร์กษัตริย์ ขอปฏิบัติ สถาปาน เป็นสาย โลหิต ทหาร ขอ อภิวาน พลีพร้อม รักษาแผ่นดิน จนสิ้นดับ ถึงร่างกายยับ ก็ยอม
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้า มีความสุขนัก ยามที่ ดาราทองเคียง ด้วยพระน้องข้าภาคินี ทหารยิ้มแย้มแจ่มใส ด้วยบารมีข้า พร้อมกับเราทหารหาร ร่วมกันฝ่าฟันเข้ามา ขอบใจทุกคนด้วยใจจริงๆ
พระเจ้าค่ะ
กระผมฉันก็ดีใจเช่นกันพะยะค่ะ ที่คอยรบเคียงบ่าเคียงไหล่พระองค์ เมื่อยามศึกเหนือเสือใต้กระหม่อมชั้นนพดลผู้นี้จะขอยอมตายแทนพระองค์เองพะยะค่ะ
และบัดเวลานี้ ทหารที่อยู่ใต้อานัตของเกล้าหม่อมฉัน หม่อมฉันดูแลเป็นที่เรียบร้อยพระองค์อย่าได้หวั่นใจไปเลยพระเจ้าค่ะ
ข้า
ขอเดชะทรงได้โปรดพระยาค่ะพระองค์ท่าน
ว่ายังไงวะ
บัดเวลานี้กองทัพแห่งเมืองอินทาประชิดติดพระนครแล้วพระยาค่ะ
เจ้าพี่ นี่มาอินทา
จริงเหรอวะ
จริงสิ
ยังไม่ล้มเลิกอีกเหรือเพคะ
ไม่ทา ขอมดำนี่
ใช่เจ้าค่ะ
กษัตริย์แห่งวิลักขะ ปรารถนารักด้วยตัวข้าพเจ้าภาคินี เจ้าพี่
ข้าจำได้
หม่อมฉันไม่ไปนะเพคะ
มหิทา เมื่อคราว ที่พร่ำเรียนด้วยกันณสำนัก เรานั้น ลำบากมีความสุขด้วยกันมาตลอด แต่เมื่อ ความรักระหว่างข้ากับเจ้าเจอกัน หารอดพ้นสายตา ของมหิทาไม่
นี่มาอินทาย
แสดงว่า
กศึกมาอีกแล้ว
มหิทานั้นคงไม่มีจิตใจเปลี่ยนแปลงจากเจ้า
ก็นั่นน่ะสิไปคะ
ทั้งที่รู้ว่าเจ้าอยู่กินกับข้า
เจ้าพี่ต้องปกป้องหม่อมฉันไม่ยอมตกต้องเป็นของมาอินทา
เอาละ ภคินี อย่างไรเราคือสหายรักกัน ข้าจะบอกข่าวนี้ ว่าตอนนี้เราอยู่กินกันดีเยี่ยงสามีภรรยากัน ถ้าหากว่ามีด้วยเหตุผล ไม่ท้าคงจะถอยทัพกลับสู่น้ำเมืองเขา จะวางใจเถิดสงครามไม่เกิดแน่
ขอให้นำชัยชนะกลับมานะเพคะ
ทหาร
พระเจ้าค่ะ
ฟังข้า
พะยะค่ะ
สั่งทหารนะ เตรียมทัพเง มุ่งกำกับเง ผู้กล้า อย่าต่อตี มะ ขิทา เออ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  มันกาพระจรนะ
ให้คุณพระ คุมภัย
จงวางใจเถอะนะ
พอหน้ามน จงพจน ภัยเลีย ชนะชัย
น้อมคำนับ
รีบไปรีบกลับนะเพคะ
รับคำ
ผมฉันจะรอเจ้าพี่กลับมา
ข้าจะรีบกลับมาหาเจ้านะ
เอ่ย องค์ภูมิ จะเป็นพี แพ้ภัย เออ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 ใจไม่กลัว
น้อมคำนาเป
เตรียมตัวไปทำศึก
รับคำ
อย่าคิดมากสิ
รีบไปรีบกลับ
อย่าวิตกนะ
เพคะ
ในครั้งนี้ เรตุพร้อมพล จอมโยธี
โชคดีเพคะ
ไม่มีหน้า
เชิญเสด็จพี่ค่ะ